นี่เป็นปลาช่อนนะคะ ปลาต่างๆนะคะ ไปค่ะนะคะ ตอนนี้จะออกไปล่าปลาอีกหนึ่งรอบนะคะ รอบสุดท้ายก่อนกลับบ้านนะคะ
我对他说的，上的靠我这边喏。
เราจะไปเอาปลาช่อนใหญ่อีกนะคะ เมื่อกี้ก็ได้มาปลาช่อน
我啲西佢个洗啊，呢年来啊，
ได้ปลาช่อนมาตัวใหญ่มากนะคะ และครั้งนี้ก็จะไปเอาปลาช่อนอีกนะคะก่อนกลับบ้านนะคะ
我拉拉半讲我乜乜点
ก็มีร้านอยู่ด้วย
ไปกันเลยนะคะ ตอนนี้เริ่มออกแพแล้วนะคะ
我冇乜啲绑出来来呢。
แล้วเขาที่มันติดส่งคนที่กว่าใช่ไหม
เริ่มไปนะคะ ไปจับปลาช่อนนะคะ มาลุ้นกันอีกรอบนึงนะคะ รอบสุดท้ายนะคะ ก่อนกลับบ้านนะคะ ครั้งนี้จะไปเอาอีกซอกหนึ่งนะคะ ที่มันติดกับต้นข้าวนะคะเผื่อจะมีปลาช่อนออกมาเยอะๆนะคะ เมื่อกี้ก็ได้ปลาช่อนมาประมาณ 7-8 ตัวนะคะ นี่ก็จะไปจับปลาช่อนอีกเช่นเคยนะคะ ลุ้นกันนะคะรอลุ้นกัน เราก็เริ่มใส่แนงอีกแล้วนะคะ เริ่มใส่แนงรอบสุดท้ายนะคะ และน้องหอมกับหลานนะคะ เราก็จะไปไล่ปลาอีกเช่นเคยนะคะ เราจะไปไล่ปลามานะคะ เราจะไปไล่ปลามานะคะ รอบสุดท้ายนะคะ มาลุ้นกันนะคะ โอ้โลโลใจด้วยปลากุ้งอะไรอย่างนั้น
เอาลูกหวานแก
อ๋อโลไปชิบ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 น้ำเต้นน้ำหน้า ในปากเขาอะโอ้เมื่อกี้เห็นปลากระโดดเยอะมากเลยนะคะ ในป่าข้าวนะคะดูโหในป่าข้าวมันมีปลาช่อนนะคะ เพราะว่ามันมาแอบนะคะ ลงไกเวียนปั๊บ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 เนี่ย อ้าวนะคะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วเดี๋ยว รอให้เขาใส่แนงเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่ปลามานะคะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ในรอบสุดท้ายนะคะ ตอนนี้จะเอาตรงที่มีกอหญ้านะคะ เพราะว่าตรงกอหญ้านี่คือจะมีปลาช่อนเยอะนะคะ อ๋อโลตัวปลาหวานปั๊บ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 น้ำแก
เหนือก็เนี่ย แต่พวกนั้นน่ะ
นี่นะคะ คนไทยใหญ่เวลาไล่ปลานะคะ ก็ต้องทำแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ไล่ปลาแบบนี้ก็คงไม่ได้นะคะ ปลาเดี๋ยวนี้มันหายากนะคะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าคนยิ่งช่วงโควิดยิ่งไปใหญ่เลยนะคะ เพราะว่ามีคนหากินปลาเยอะนะคะ ปลาก็ไม่ค่อยมีนะคะ ก็เลยต้องไล่ปลาแบบนี้นะคะ
พาต้องประหยัดได้พอ
แต่ชื่อว่าบ้าตั้ง
<laughs> นี่นะคะ เราก็ดักไว้ตรงเป็นเส้นสายนี้นะคะ เดี๋ยวก็ รอลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้ปลาเยอะไหมนะคะ ส่วนคุณน้านะคะ ส่วนน้าก็กำลังช็อตอยู่ตรงนี้นะคะ ช็อตเอาปลานะคะ นี่นะคะรอไม่ได้แล้วนะคะเลยลงน้ำมาเลยนะคะ
ปลาไฟเต้ปลาอื้อเนาะปลาอื้อเนาะ
ตื่นเต้นมากเพราะว่าได้ปลาใหญ่ ไอ้ย่างเนี่ยในเรื่องปลาอย่างนั้น
ปลาลุกปลาลุก
ปลาดุกอ๋อ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อยู่ในป่าแบบนี้นะคะ
เอาไม่ น่าจ้า ไม่มาว่างเนาะ จะปลาไข่เต้เนาะปลาปื้นเนาะ
นั่นเราปลาอย่างนั้นปลาขาวแค่
ที่ต้องเอาเมียใหม่ดีก็
นี่นะคะ ลงมาในน้ำเลยนะคะตื่นเต้นมากเพราะว่ามันมีปลาใหญ่นะคะ
ไม่ปักเลย
ลุ้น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 
ไม่ปักก็เฮียใจไม่ปักเฮียไปเลย ยา
ยากอะจำเบียงก้า
ก็มาเขาจับ ให้กับไอ้ ปังวะ ได้เลยปังอ่อนยันที่ปิดพูดมั้ย
เอาเลยโอ้วันนั้นเขาพูดบอกนี่ วันนั้นนะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนะคะตื่นเต้น
ไม่เจ๋นะ
ตัวใหญ่แช่
ถูอ่อนยังจะได้ไหม
ปลาตัวใหญ่นะคะ
เดี๋ยวก็เมียที่ใหม่ดีๆเลย
เออ นี่ไม่ดีหมายมั้ง
เอาเข้าไปในมือตัวนี้แหละ
ก็ได้
นะ
ที่นั่นนะที่นั่นนะ
เอาแล้วเอาแล้วนะคะ
แต่ว่าไปกันดี
เดี๋ยวจะพูดร้อนมาแต่ไปค่ายอะไรคือเอาเนี่ยกระจอดกันเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เดินอีก
แต่ว่าไปเนี่ยนะ
ไป
เฮ้ย ตื่นเต้นด้วยเหยียบตื่นไหนกี่ดีนะ
อันนี้ก็อันนั้นก็เอาตบกว่ากันของมัน อันไหนดวงแสงตัวนี้
เป็นไงจะบอกเขา
ปันไหนปันไหน
มีเดียวที่เนี้ย
ตายแล้ว
ไม่บอกอ่ะ ใจมีเนื้อ เนี่ย
โอ้ปลาเวียน
หรือว่าปากขาวคู่หนึ่ง
เอาตื่นเต้นนะคะตอนนี้ลงน้ำนะคะ
ก็เหมือนกัน
มันเดี๋ยวปลาพี่มันได้ขึ้นนะ
มีปลาใหญ่นะคะ
นะขนาดนั้น
ในกอหญ้ามีปลาใหญ่นะคะ
มีเดียวตินนะ
โอ้ตีวัตถุกันเนี่ย
อ่ะ
ที่ว่าอย่างนี้เพื่อนอีกอ่ะเดี๋ยวพูดมาเนี่ย
แล้วไปทำมาจับดินแนวเนอะ ก็จะเป็นแนว
นี่มาเป็นเนี่ย
ภายในยังถือกะ
ไม่ใจกับที่พูดมาเนี่ย
มันเติมนั่นถึง
แต่เขาเงียบกัน
ปลาเวียนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ย
เงียบไปเงียบไป อีมาติดตอนนี้ โอ้
โอ้ปลาเสียวกะ
เอาตัวลง
ตอนนี้ก็เอาแนงนะคะรอบวงไว้หมดเลยนะคะกลัวปลามันออกไปนะคะ ลุ้นกันนะคะว่าจะได้ปลาอะไรนะคะ ปลาใหญ่ใหญ่แน่ๆนะคะแต่ไม่รู้จะเป็นปลาอะไรนะคะ
เออใบกันนะ
โอ้ ปลากระโดดไปปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเลยนะคะปลามันกระโดด
เนาะ อันนี้ฮะกวายกับผมได้ก็
ฮะ
เออไม่ละ
ปลายังปลายัง
วัก
เอานะคะเจอปลาใหญ่อีกแล้วนะคะ
อืม
ช็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต้องงมเอานะคะ
เออ เออ
แล้วเอาแล้ว
เจ๊เลยนะ
เพราะว่าน้องหอมไปใกล้ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันอยู่กับไฟนะน่ากลัวนะคะก็ต้องอยู่ไกลนิดนึง
มันต้องมีง่ายนะก็เชื่อ
รอดูนะคะ ลุ้นกันลุ้นกันจะได้ปลาอะไรนะคะ หาหน้า
อืม
อ้าว งมหาปลาไม่เจอนะคะตอนนี้
ยากมั้ย
หัน
งุ้มเนี่ยนะ
เอาตรงนั้นก็ได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ
ปุ่นจีปุ่นจีอย่างเตี้ยงหัวไหนน่ะ
เออ
ตรงนั้นก็อีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ
ต้องใส่ต้องกา
น้าบอกให้มางมเอานะคะ เพราะว่า
ที่แหลมเนี่ย
ได้ปลานะคะให้ไปงมเอานะคะ ให้ไปดำเอานะคะ
อ๋อปลาสือกันมันก็
ปะเสือ
ปลาโกดดูปลาสือดูเนี่ย
ได้ปลาโก
อ๋อปลาโกอ่ะ
เอาเหรอ
เอารอปลาโกอ่ะ
ถุงเนี้ยนะ
ปะโกเนาะ
โอ้ปลาโกใหญ่ โอ้โห
ตัวปะโกเนี่ย
ได้ปลาโกอีกแล้วตัวใหญ่มาก
เออเดี๋ยวนะผมมาเข้าทางตัวนะ
โอ้ ย่างยกนี้ในห้องเดียวกัน
ปอดตั้งขาตั้งเลยเนี่ย
เอานะคะได้ปลากอใหญ่อีกแล้ว ปลากอปลากอ
จนไม่ตีมันนะ มาปัดหัวแล้ว รุดรุด ไปอ่ะมันเป็นยันอย่างมันจะไป เอาถุงปูนมาปูนมา เดี๋ยวใส่ถุงเขาตัวแดงเนี่ย
โอ้เรียบร้อยนะคะใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว
ถุงขาวไม่ไหนวะ
ตัวนี้ปุ่นเนาะ
ใส่มุ้ง
ใส่ถุงปูนเนาะ
ใส่มุ้งเลย
ถุงปูนะใส่ที่กับมันมันเปี้ยเลย
ที่มันนี่กัน
พอถึงมันจะว่าตัวปัง
หรือมันตายแต่ก็ตายว่ะ เดี๋ยวมันจ่องขึ้นเตอะ
ฮะ
มันจ่องขึ้นเตอะ
ขับมือนะ
ขึ้นแล้วเนาะ
เพราะมันขึ้นก็เงียบในห้องไหนกัน โอ้ปลาไหนปลาไหน อันนี้มีอีกหนึ่งตัวนะคะเมื่อกี้ยังงมหาไม่ได้เลยนะคะ
เอาโรตีนานำเลยนะยะ
Vậy
ตัวหน้านี่กล่องล้ำเนี่ย
à sắp rồi nè
ฮะ
ở bên trên chỗ mày sắp
ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะรอบสุดท้ายที่จะกลับบ้านได้ปลาใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ อ๋อน้ำกระทมไปทีมเปียงนั่น
เดี๋ยวเจ้าย่ำมา
เอาแล้วนะคะอีกรอบนึงนะคะ อีกที่นึงปลาใหญ่อีกแล้ว
你在叫我呢？
มาลุ้นกันนะคะ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน ปลายังปลายัง ปลายัง ตั้งหลังก้าตั้งหลังก้าจ้า
ปลาสังหันด้วย ฮะ
ตั้งหลังก้าเนี่ย โอ้ปลาขาวกระโดด
นี่ก็ใส่เจ้าเนี่ย
เอาช่วยกันงมนะคะช่วยกันงมหา เพราะว่า
ชอบตี้ไหนแล้วไปอ่ะ
ได้แน่ๆนะคะตัวใหญ่แต่ว่ายังงมหาไม่เจอนะคะ
โอ้ มือหันเลยอ่ะ เนี่ยกูเอาใจเลย
ได้หรอ
ได้
เห็นไหม ดีเลยเพิ่นหมดแล้วน่ะ
เอาดีตัว
ลูเมียเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
ตาตรง
เอานะคะงมหาให้ได้นะคะ พ่อน้าบอกว่ามีแน่ๆนะคะปลาใหญ่นะคะเพราะว่าช็อตไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแค่ต้องงมหาเอาเองนะคะ
หืม
ที่เขาเชื่อนะ
อาจารย์
ที่นี่
งมจะมีคนไหนมา ค่ะ
นี่เป็นกระดิ่งไม่มี
อันนี้ปลาใหญ่นะ นี่นะคะปลาช่อนใหญ่นะคะอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวไปงมปลาต่อ
เออ
ไอ้หยิบ
โอ้โหปลากระโดดนะคะ
ที่ไหน
นี่กินยังเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วมาแล้ว
กินยัง
เอาซ้ายมือเนี่ย
มาอีกแล้วนะคะปลาตัวใหญ่นะคะ เอาแล้ว
เออตี
เอาแล้วนะคะ จะเป็นปลาอะไรอีกนะคะมาลุ้นกันนะคะ
นี่เหมือนกันนะ
ปลาเสือ
เสือ
เอา ปลาเสือกันนะ
ปลาดอกไม้
ปลาช็อกเกอร์เองนะเป็นปลาช็อกเกอร์เองนะ
ยังไงยัง
เอานะคะเจออีกหลุมหนึ่ง แล้วจะได้ปลาไหมนะคะ
ที่เห็นนั่นเนี่ยนี่จะขาตัวเนี้ย
ไหนอะ
ที่ตุ้มขาตุ้มขา
ตายอะ
อ๋อถึงอ่ะ
โซนไหนไปไปวะ
โอ้ปลาอะไรปลาอะไรปลาช่อนน่ะ โอ้ปลาช่อนนะคะยกสูงให้เนาะ ยกสูงเหรอปลาช่อนนะคะปลาช่อนใหญ่
ปลาช่อนเนี่ย
ปลาช่อนน่ะดีแล้ว
ก็เลยปั่นได้เลย
<laughs> อะไรป่านไหนอ่ะ อีกแล้วนะคะ
ขึ้นมา นี่ด้วยนะ
ขาปากโ
เอาลุ้นกันนะคะจะได้ปลาอะไร
อืม
เอานะคะช่วยกันงมนะคะ ปลามันอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่เป็นไง
อุ้ย ตกใจหมดเลย
สู้ขายังไม่โกง
หาหน้า
อือฮึ
โอ้เวลาสูงงมอะไรก็ไม่ไรเสกำ ปลาอะไร
ปลาข้าว
ปลาข้าวโอ้ตัวใหญ่นะคะได้แล้ว ปลาข้าว
นี่ตัวใหญ่แล้วปลาข้าวเนี่ย ใหญ่เรียกเต็มมั่ว
<laughs>
ไหน
เป็นชั่วโมงแล้วนะคะเราวนไปวนมาอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าปลามันเยอะนะคะ ช็อตไปวนไปวนมาเป็น 4-5 รอบแล้วนะคะก็ยังได้อยู่นะคะ
เราที่แตกอ่ะ
เอาแล้วนะคะ ได้ปลาวะ โอ้ปลาอย่างนั้น
โอ้
เอาแล้วปลากอใหญ่นะคะได้อีกแล้ว ชูยกโชว์นี่พ่อ อ๋อนั่นปลากอใหญ่นะคะปลากอ ปลายังปลาเกาะอ๋อปลาดุก
ปลาลูก เตรียมหมูกัน
เอานะคะตอนนี้ก็เริ่มเก็บแล้วนะคะ เก็บจะขึ้นไปบนฝั่งแล้วนะคะ เริ่มเก็บแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะคะตอนนี้นะคะเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวไปลุ้น ปลากันบนฝั่งนะคะเดี๋ยวไปลุ้นปลาบนฝั่งนะคะ นี่นะคะเราขึ้นมาแล้วนะคะ นี่นะคะปลาที่ได้มานะคะเป็น มีปลาใดบ้าง นี่เป็นยังปลาช่อน ปลาช่อนนะคะ แล้วก็มีปลาขาวโอ้โหปลาขาวนี่ถึงบ้านก็ตายพอดีนะคะดู แล้วก็ปลาจ็อกเกอร์นะคะปลาช็อกเกอร์นะคะ โอ้อันนี้เป็นปลาอย่างนี้ปลากดนะ ปลากด ปลากดนะคะ
โอ้ได้วะ
อ๋อตรง
โอ้ยอันนี้ปลาหมอนะคะตัวใหญ่มากเลยนะคะปลาหมอ
ง่ายๆนะพวกนั้นนะ
ปลาหมอตัวใหญ่มาก
นี่น้ำปลาเจอกัน เนื้อเหรอ
มาดูในถุงบ้าง ว้าว
สำหรับรอบนี้เลย
เราเลยก็
สำหรับรอบนี้นะคะนี่รอบสุดท้ายที่ก่อนเราจะกลับบ้านนะคะดูได้ปลาช่อนตัวใหญ่มากนะคะ อันนี้เป็นปลาไน สุดยอดเลยนะ
ดูรถอะไรขึ้นใหญ่
<laughs> โอ้ย
อะไร ปลาขาวงามเลย
โอ้ยนั่นก็ปลาในเหมือนนั่น เจ๊ขาวๆนั่นนะ
ปลากินยาอ๋อปลาเนี่ยปลาสปา
อ๋อ โอ้ย
โอ้ยโทรศัพท์งามเลยปลา
ดูปลาช่อนตัวนี้นะใหญ่มาก ดูความยาวใหญ่มากนะคะ
ครึ่งโลมีกับกึ่งเนาะ
น่าจะมีอยู่ ประมาณครึ่งโล เอาแล้วนะคะตอนนี้ก็เก็บปลากันรอบสุดท้ายแล้วก็กลับบ้านแล้วนะคะ
ปักหามา
วันนี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าปลาวันนี้ที่เราหาได้นะคะจะเยอะขนาดไหน รวมๆกันนะคะมาดูในนี้นะคะมาดูในนี้ โอ้ นะคะนี่เป็นปลาช่อนนะคะ มีกบด้วยกบจะออกไหม แล้วค่ะ
ว่าหักขา
นะคะแล้วก็อันนี้เป็น ปลาต่างๆนะคะ นี่นะคะวันนี้ที่เราหาได้นะคะ เราไม่ใช่นะคะคือน้องหอมไม่ใช่นะคะคือ <laughs> น้าเขาหากันนะคะนี่นะคะ วันนี้ที่มาด้วยกันนะคะก็หาปลาได้ประมาณนี้นะคะที่ปิ้งกินก็ปิ้งกินไปแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นปลาข้าวเนาะ ปลาข้าวอันนี้ปลาช่อนตัวใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นปลาไน นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นปลาอะไรไม่รู้ นะคะ ปลาขาว แล้วก็ปลากด นะคะปลากดนะคะ แล้วก็มีปลาช็อกเกอร์นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มาวันนี้คุ้มมากเลยนะคะแดดก็ร้อนนะคะคุ้มก็คุ้มนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็แบตโทรศัพท์ก็ใกล้จะหมดพอดีนะคะแล้วก็จะขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องหอมนะคะและสำหรับคลิปนี้จะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ